สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ผู้เด็กๆ เพิ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเก็บผัก นี่เฮาก็สิได้เตรียมเครื่องพี่น้องเอ้ย เตรียมเครื่องสิผูกแขนพ่อวัน ผักอีหยังกะแม่น้อยไปซื้อกับสาวนางเลยเนาะ ซื้อมาเบิดทุกอย่างพี่น้องเด้อ แล้วก็เป็ดพร้อม
เอาน้ำให้เป็ดกินหน่อยลูก
เป็ดห้าโตเนาะแม่น้อยเนาะ สี่บะ
ห้าโต เอาน้ำให้เป็ดไป อ้นน้อยเป็นแม่ครัวมาแล้วเด้อพี่น้อง จ้าพี่น้อง แม่ครัวตัวจริงมาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกันนะ
สิเอาเลือดเป็ดเด้อพี่น้อง
เอาเลือดเป็ด
เด้อ เฮ็ดเลือดแปง เฮ็ดลาบแน่ เลือดแปง เฮ็ดต้ม
เฮ็ดสามอย่างเนาะ เฮ็ดต้มแน่ บ่าวอุ้มค้างน้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ช่วงบ่าวเต้กับ <laughs> โซยมีดไว้ท่าแล้ว <laughs> บ่าวอุ้มเอา สาวนางกับน้องนัดกับล้างผักล้างหมี่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
น้องนัดลูกเด็ดจังสินึ่งข้าว มาข้าวไว้สักชามหนึ่งป้าละ บ่หลายโพดบ่เนาะข้าวเฮานี่เนาะ วิธีเอาเลือดเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำสามบ่
เลือดฮะ บ่เต็ม
น้ำห้าบ่ น้ำปลาสาม
แม่น น้ำห้า น้ำปลาสาม
น้ำห้า น้ำปลาสาม เพิ่นจะไปเอาเลือดพี่น้อง
สามห้า บัดนี้สิไปเอาเลือดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็ถ่าไฟ ถ่าน้ำพดพี่น้องเอ้ย <laughs> สิคั่วเป็ด ลกขนพี่น้อง ทางบ่าวอุ้มเพิ่นก็ลก คั่วเรียบร้อย เอาเลือดเรียบร้อย สาวอ้นบ่าวเต้ น้ำพอดีพดพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวอุ้มลกขน นาเต้
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> สองเทื่อแล้ว ส่วนแม่น้อยกับสาวนางเพิ่นยังไปซื้อผักตื่มอีก แล้วก็ซื้ออันผ้าผูกแขนนั่นจ้ะพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นมา ยังบ่นั่นเนาะ จักหน่อยน้องนัดสิไปหับเอายายมา น้ำพอดีพด <laughs> พอดีโตเลยเนาะ ไปลกไปทางเขาอุ่นพี่น้อง แม่ครัวมาแล้วพี่น้อง <laughs> เช้านี้เพิ่นเมือเปลี่ยนเสื้อเป็นสิ้น
สวัสดี FC
<laughs> พากันมานะ แม่น้อยก็มาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แม่น้อย
เต้ามาตอนนี้ เอาสบายดีจ้าพี่น้อง
คนก็มาหลายแล้ว สาวนางก็มาเรียบร้อยแล้ว
ฝนตก
ทางสาวอ้น ฝนตก แล้วก็ครัวพี่น้อง
เขาแปงมันมาแล้วฝนตกเห็นบ่ ซุ่มเย็นโลดเห็นบ่
เจ้าถามข่อยได้บ่ว่าข่อยสิเฮ็ดหยัง
<laughs> เป็นข้าวจี่วะ
สิจี่ข้าวจี่ไปแช่ให้ตาเมฆเขาแล้ว เพราะว่ามันเป็นตุ่มนี่ เขาถือว่า แม่นหยัง เขาเอิ้นแสดข้าวจี่เนาะ บางคนเนาะ เขาจะเอิ้นเนาะ
ไม่ใช่
เป็นตุ่มแถวนี้ ของไอ้น้อยเนี่ย
เอาข้าวจี่ ข้าวจี่ ใช่ โคตรข้าวจี่
เอาข้าวจี่
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อันนี้ก็หลายคน
พ้อกันในตลาด
สาวนางอันนั้นเด้อพี่น้อง
เตาเฮือนเฮากุ้งอันนั้น กุ้งเอาแต่เตาเฮือนเฮากุ้ง
มาเช้าเลยเจ้าว่าแซ่
มานึ่งข้าว มานึ่งข้าวมา
สิอันน่ะให้น้องเมฆบ่
ถือกล้องมาทางไหนกัน สบายดีพี่น้อง
ทางเด็กๆ พี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีลุงป้านา สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีจ้าป้าลุง
น้องทองเด้
สบายดีจ้าป้าลุง
เออ พี่น้อง มีแต่เด็กๆ ทางไผทางมันพี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่พี่น้อง
อ้าว พี่ว่าเราข่อยดังแฮงแท้บางหนึ่งนี่
ให้ก็กดเข้ามาเมื่อกี้นี่ เตรียมเครื่องพี่น้อง ได้เติบ สิเฮ็ดอีหยังอะนะสะแปง
โอ้ย สิจี่ข้าวไปแช่ให้น้องเมฆเด้อนี่เด้อ แช่สิเฮ็ดน้ำอาบมื้อนี้ค่ะ
อ๋อ เฮ็ดน้ำอาบบ่เนี่ย
แม่นแหละ เราเป็นตุ่มนะ
เราเป็นตุ่ม
แม่นแหละ เป็นตุ่ม เขาจะเอิ้นว่าแม่นหยัง แสดข้าวจี่
น้องสาวก็เกิด อ๋อ น้องสาวก็เมื่อ
แล้วเฮาก็สิจี่ข้าวแช่น้ำ ไปแก้เข็ด ไปแก้หยังอะไรคือเขาจะว่า
พี่น้อง ทางเขาเอิ้นคั่วเป็ด
เอาคือออกมาหลายคนนะพี่ค่ะ เอามา เดี๋ยว เอามาจ่ออยู่เหือนเนอะ
ทางสาวนาง ส้มผักพี่น้อง มาแล้ว อันนี้ไปเปลี่ยนสินมาแล้วเนาะ ใส่เสื้อ
ลอกคราบใหม่ ลอกคราบใหม่
ลอกคราบใหม่ สาวหมวยกับผู้ที่บอกมาก็ฮอบสองนี่ยังบ่เห็นหน้าอยู่
ได้สิได้เมือเลยแล้วบัดนี้ค่ะ สิบ่ได้ออกมาหาสาวหมวยอีกแล้ว
<laughs>
ถึงสาวหมวยตัวสองเทื่อแล้วยังมา สองเทื่อยังบ่เห็นสาวหมวยอยู่
สองลบเลย
สองลบเลย
ไปเฮ็ดของเฮามันแล้ว
กระปุกมาครัวซอยพี่น้อง ป้าเพชรเพิ่นออกมาแล้วบ่
มาฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว อยู่เฮือนน่ะบ่
อยู่ห้อง ไปฮับเอาวังใดนี่แหละ หากันมาฮอด
แล้วมากับไผ เอื้อนางมาบ่
แม่น มากันสองคน
เออ มาแล้วป้าเพชรจ้ะพี่น้องเอ้ย
มาผูกแขนพ่อวัน
อันใช้เข้าไฟอยู่
จะหน่อยเฮาสิไปฮับ น้องนัทสิไปฮับเอาแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย น้องนัทไปฮับเอาเพิ่น
บัดสิผูกจึงไปฮับเอาก็ได้
เนาะ เดี๋ยวเราก็มานั่งซื่อๆ คือเก่าเนาะ
อะไรแล้วขอบคุณนั่น อันนั้น อันแม่น้อยก็สิไปแต่งอันน่ะ ครอบเข้าที่เข้าฐานเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮาผูกคอต่อแขน เฮาก็สิบอกสิกล่าวเพิ่น ให้เพิ่นได้รับรู้ว่าบ่ให้ตื่นบ่ให้ท้วง เก็บเอาดอกไม้นะ สีขาวเด้อ
ເອົາໄປເກັບດອກໄມ້.
ขอขึ้นด้วย เย้ เย้
ໄອ້ທີ່ເອົາຕັ້ງໃຫ້ແດ່ລູກ ເອົາມາຫຼາຍໆລູກ.
ທາງໜ້າພີ່ນ້ອງ ມີນ້ຳໝາກພ້າວພ້ອມເນາະ.
ເອີ ເອົານ້ຳໝາກພ້າວແລ້ວມັນມາວາງຖວາຍເພິ່ນ ຊິຄອບເພິ່ນ. ດຽວໃຫ້ນ້ອງທອງເອົາຂັນຫ້າໄດ້ເລີຍທອງ.
ນີ້ທາງພຸ້ນ ດອກໄມ້ສີຂາວເນາະ.
ດອກໄມ້ສີຂາວເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໄປເບິ່ງດູແມ່ນ້ອຍ.
ດອກຈຳປາ.
ທຽນພ້ອມ ດຽວໆ ແມ່ຈະມາເຮັດ.
ໂອ້ ເດັກໆກະຫຼິ້ນມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ເດັກໆ. ຝົນຕົກແລ້ວ ຝົນຕົກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຝົນຕົກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ ແມ່ນິວຊິຮັບແມ່ເຖົ້າແລ້ວແຫຼະບັດນີ້. ໂທບອກສາວໝວຍ ເອົາລາວມາເລີຍເນາະ.
ເອີ.
ຝົນຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງແມ່ນ້ອຍນະ ນັກກັນຍ່າງຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ນາງທອງ ມາລາຄລິບໃຫ້ນັດມາບັດນີ້ມາ ເດັກໆມາລາຄລິບມາ ເຂົ້າໄປ.
ເອີຍ
ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ຈູດບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ໄດ້ແລ້ວນີ້ ໄດ້.
ລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງ ຊ່ອງແມ່ນ້ອຍແຟມິລີ ເອື້ອຍນັດ TKS ດ້ວຍນະຈ້າ. ຄລິບໜ້າເຈີກັນຈ້າ ບາຍບາຍ. ຝາກຊ່ອງເຈົ້ານາງພະຈັນແດ່ເດີຈ້າ ບາຍບາຍ. ຝາກຊ່ອງຄອບຄົວສາວຜູ້ໄທແດ່ເດີຈ້າ ບາຍບາຍ.
ພໍ່ວັນ TKS ດ້ວຍນະຈ້າ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.